5 ผลปีศาจที่สามารถตอบโต้ทักษะดาบของมิฮอว์กได้ อันดับที่ 5 ผลปีศาจของเซนเซเตอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่ามันคือผลปีศาจหรือเปล่า แต่เมื่อถูกโจมตีมันก็จะฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว อันดับที่ 4 ผลโมริโมริของริวคุกิว แม้ว่ามิฮอว์กจะตัดร่างกายของเขาออกเป็นชิ้นๆ มันก็จะสามารถงอกออกมาอย่างรวดเร็ว และหากหนึ่งในรากนั้นแทงทะลุร่างของมิฮอว์กมันก็จะดูดความชื้นออกจากร่างกายจนหมด อันดับที่ 3 ผลฮานะฮานะของโรบิน หากงอกแขนบนข้อมือของมิฮอว์กก็จะสามารถปลดอาวุธของเขาออกไปได้อย่างง่ายดาย นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการหยุดมิฮอว์กอันดับที่ 2 ผลโอเปโอเปของทราฟัลการ์ลอถ้ามิฮอว์กติดอยู่ในรูมที่สร้างขึ้นโดยผลโอเปโอเปการโจมตีของเขาจะถูกเบี่ยงเบนได้ และเขาจะยากในการฟันเป้าหมายได้โดยตรง อันดับที่ 1 ผลคิระคิระของไดมอนด์โจสในช่วงสงครามมารินฟอร์ดโจสก็ได้ใช้ผลไม้นี้เพื่อป้องกันการโจมตีของมิฮอว์กได้ และการโจมตีของมิฮอว์กเนี่ยไม่อาจเฉือนเข้าผิวหนังที่เป็นเพชรได้แม้แต่น้อยเลย และเพื่อนๆหลายคิดว่าผลปีศาจชนิดไหนที่สามารถตอบโต้ทักษะของมิฮอว์กได้ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการสันนิษฐานที่สนุกสนานเท่านั้นนะครับ เขาจะเอาชนะทุกผลปีศาจที่กล่าวมาก็ได้